สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยกับเกม DST Demon's Secret Treasure สมบัติลับราชาปีศาจวันนี้เราอยู่ในระบบทะลวงปราณแต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงระบบนั้นครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน Pre-Register สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และลิงก์ใน Description ได้เลยครับผม ทุกคนที่ลงทะเบียนจะได้สิทธิ์ลุ้นรับมือถือ Samsung Galaxy S21 Ultra 1 รางวัล ยังไม่พอโชคชั้นที่ 2 Pre-Register แจก PS5 อีก 1 รางวัล ส่วนกติกาจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามท้ายคลิปครับ และตอนนี้ระบบทะลวงปราณของเราพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยครับ ระบบทะลวงลมปราณคือระบบที่เอาไว้ใช้เพิ่ม status พื้นฐานให้กับตัวละคร และยังปลดล็อกเอฟเฟกต์ผสานลมปราณได้อีกด้วย การอัพค่าทะลวงปราณนั้นต้องใช้ค่าพลังลมปราณสวรรค์ โดยพลังลมปราณสวรรค์นั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากสร้างตัวละคร และยังสามารถเร่งการได้รับค่าพลังลมปราณสวรรค์ได้โดยการเข้าไปในฟังก์ชันเร่งบำเพ็ญ โดยจะมีอีก 3 ฟังก์ชันย่อย ได้แก่ ตื่นรู้ สามารถทำให้ตัวละครเร่งการได้รับพลังลมปราณสวรรค์ได้อย่างมหาศาลในทุกๆ 5 วินาที สามารถทำได้วันละ 3 ครั้ง ฟังก์ชันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ฟังก์ชันที่ 2 กินโอสถเทพ สามารถเพิ่มค่าพลังลมปราณสวรรค์ได้ทันที โดยใช้ลูกแก้วลมปราณและยาพลังลมปราณขั้นสูง สามารถหาได้จาก dungeon กิจกรรม และร้านค้าอื่นๆอีกมากมาย ฟังก์ชันที่ 3 ฝึกซ้อม โดยผู้เล่นจะต้องมีสำนักอยู่เป็นหลักแหล่ง และไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่มค่าพลังลมปราณสวรรค์ได้เป็นจำนวนมหาศาล ระดับลมปราณจะมีการเปลี่ยนระดับให้สูงขึ้น เพื่อเพิ่มค่า status และเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้ยิ่งใหญ่อลังการ โดยถ้าหากเปลี่ยนระดับไม่สำเร็จสายฟ้าจะฟาดแบบนี้ จนตัวดำเป็นตอตะโก แต่ถ้าหากสำเร็จจะมีแสงจ้าเจิดจรัสสว่างเป็นยองใหญ่ แยงตาอย่างกับหลอดไฟซีนอน เปลี่ยนระดับสำเร็จแล้ว ไปลุย monster กันต่อเถอะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับระบบทะลวงปราณชอบระบบนี้ หรืออยากให้แนะนำระบบไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม Pre-Register แจก PS5 ผู้ร่วมกิจกรรมจะต้องกดไลค์เพจและแชร์โพสต์นี้แบบสาธารณะ 2. ร่วมลงทะเบียน Pre-Register ตามลิงก์บนโพสต์กิจกรรมได้เลย 3. แท็กเพื่อนอีก 3 คนพร้อมระบุเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ PS5 เพียงเท่านี้ทุกคนจะได้สิทธิ์ลุ้นรับ PS5 ไปนอนกอดแบบง่ายๆ หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ และกิจกรรมสุดพิเศษแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด See First บนเพจ GAMAX PLUS Demon's Secret Treasure ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไง รอติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ